ว่า คนที่เป็นผู้บริหารประเทศระดับรัฐมนตรีเนี่ย ปล่อยให้มีหนังสือเหล่านี้นะครับเข้าไปในระบบการศึกษา จรรยาบรรณนะครับ ดีนะครับท่านคุณหมอที่อยู่ในนี้ ผมอยากจะเรียนผ่านคุณด้วยว่าทำเพื่ออะไรครับ เราต้องการความปรองดอง แต่วันนี้หนังสือเล่มนี้ กำลังเข้าไปแบ่งแยกสังคมอย่างชัดเจนนะครับ กำลังจะทำลายสังคม เนี่ยถามว่าพฤติกรรมแบบนี้ น่าจะเข้ามาบริหารประเทศเป็นผู้นำประเทศไหม นะครับ ผมเรียนในฐานะประชาชนผู้เป็นพ่อ ผมกำลังเห็นว่า เยาวชนของชาติเนี่ย กำลังจะแยกสังคมออกจากกัน โดยพฤติกรรมของนักเลือกตั้ง ที่มีตำแหน่งเป็นผู้บริหารประเทศ ดังนั้นผมจึงบอกว่ากกตเนี่ย <coughs> อย่าเป็นอึ่งอ่างนะครับ ขอให้มีอำนาจและเป็นเสือตัวใหญ่ๆ เข้าไป ควบคุมกำกับดูแลพฤติกรรมของนักการเมือง นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า นักการเมืองก่อนจะมาเป็นนักเลือกตั้งเนี่ย ขอให้ fact finding ก่อนได้ไหมนะครับ fact finding เขาให้ดีก่อนเป็นเขาให้หมายก่อน สกรีนเขามาอย่างดีแล้วจึงจะใส่จรรยาบรรณไปกับเขาได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยประเทศชาติก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแม้กระทั่งระบบการศึกษาเนี่ยท่านยังเอาความไม่ดีในแบ่งแยกสังคมเข้าไปแล้ว ถ้าถามว่าวันนี้เราต้องการอะไรกับสังคมนี้ประเทศนี้เขาต้องการผลประโยชน์มากกว่าความมั่นคงของชาติใช่ไหมณวันนี้นักเลือกตั้งเข้าไปเอาผลประโยชน์เป็นตัวนำ แต่บอกกับประชาชนว่าปรองดองนะ ประเทศชาติต้องการความมั่นคงนะ แต่สิ่งที่นักการเมืองหรือนักเลือกตั้งแสดงออกมาเนี่ย มันไม่ใช่ มันจะกำลัง ทำลายสังคมที่มีความอบอุ่น แต่จริงๆแล้วสังคมที่ผมไปประชาชนที่เขาไปเนี่ยไม่ว่าเหลืองหรือแดงไม่ว่าหลากสีเนี่ยเขายังคุยกันอยู่นะครับ แต่มีนักการเมือง หรือแกนนำท้องถิ่นเนี่ยไปโมติเวตกระตุ้นเขา ให้เกิดความแตกแยกดังนั้นในสถานการณ์ที่สังคมมีความขัดแย้งเนี่ย ชมรมจักรยานเส้นทางสีแดงเนี่ย ได้เสี่ยงเข้าไปพูดคุย แล้วได้เก็บข้อมูลบางส่วนมานะครับ ก็ได้พบความจริงว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ มันมีจริงๆครับ ดังนั้นก็อยากจะเรียน ฝากไปทางกกตว่า อยากจะให้รักษาอำนาจ ไปตลอดไปนะครับอย่าไปเป็นอึ่งอ่างนะครับขอบคุณครับ
นะครับก็